มาแล้วค่ะ วันนี้จะทำให้ดูนะคะ การใส่เงินในกล่องซ่อนเงินนะคะ นี่คือกล่อง ในกล่อง เขาก็จะให้ซองพลาสติกมานะคะ ในนี้เนี่ยมีทั้งหมด 20 ซองด้วยกัน นะคะ 20 ซองที่ให้มานี่ซองมันก็จะแยกกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เงินให้ดู ก็เอาเงินใส่ไปในซองเลย <coughs> นี่นะคะ ใส่ให้ดูเลย โอเค เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะต่อนะคะ ต่อซองของเราแบบนี้ถูกไหม ให้มันดึงออกมาได้ถูกไหมคะ มันก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกเลย มันก็จะเป็นเทปกาวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่เราแหละว่าจะต่อให้มันลักษณะแบบไหน ถ้าเกิดจะให้ติดกันเลยเราก็ต่อกันแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม มันก็จะติดกันแล้วแบบนี้ เดี๋ยวจะทำที่เหลือนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ม้วนใส่ในกล่องของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเทสดูก่อน ก่อนที่จะให้เจ้าของวันเกิดนะ
จากนั้นนะคะเราก็นำมาม้วนนะคะ ม้วนให้แน่นๆเลยนะคะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเงินเราจะหมดนะคะ ระหว่างที่ม้วนถ้ามันยังหลวมๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงให้มันตึงอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ม้วนไปก่อนเห็นไหมแล้วก็รูดหน่อย ให้มันแน่นขึ้น ทำตามแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้ายังหลวมอยู่ก็รูดนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่กล่องจ้า
ต่อไปก็เอามาใส่กล่องนะคะ เอาด้านที่เป็นฝั่งทางฝั่งนี้ออกมานะคะ โอเค ประกบให้ดีนะคะ ปิด ต้องปิดให้มันสนิท โอเค ตอนนี้ก็ ดันมันกลับเข้าไปนะครับ ให้มันโผล่มาแค่ส่วนน้อยๆพอ โผล่มาแค่ส่วนนี้นะคะ ส่วนที่จะดึง เราก็จะเทสดูนะคะ เดี๋ยวเทสดูก่อน ว่ามันจะออกไหม อุ้ยลุ้น ช่วยลุ้นกันด้วยนะ อ้าว เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้มันต้องเกินขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โอเค ต้องเอามือจับไว้ข้างอ่ะ นี่นะคะ นี่ หลุด หลุด มันออก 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 เห็นไหม ออกมาใหญ่เลย ออกมาใหญ่เลย ดึงกันเพลินเลยอ่ะ ออกมาใหญ่เลย นี่ ก็สรุปมาวัน work นะคะ โอเค เดี๋ยว เราก็จะ เอาไปใส่ในที่ซ่อนของเรานะคะ มาดูกันต่อ
เราก็ทำป้ายขึ้นมานะคะ นิดนึง ตัดกระดาษนะคะ แล้วก็แปะได้เลยนะคะ ทำขึ้นมาสำหรับดึงได้ คลิปต่อไปนะคะ เราจะนำกล่องนี้เข้าไปใส่ใน เค้กที่เป็นเค้กเซอร์ไพรส์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ ดูคลิปต่อไปได้เลยจ้า